หมวย นี่เป็นแกเองเหรอที่เป็นกิ๊กกับแฟนฉันอะ แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะหมวยแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
แก้ม เธอทำอะไรของเธอเนี่ย หมวย เจ็บตรงไหนไหม
เจ็บสิคะ นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย อีลูกคุณหนู
พวกแกสองคนทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
แกอยากรู้จริงๆเหรอ ฉันบอกแกก็ได้ ก็เพราะว่าแกน่ะ เป็นอีลูกคุณหนูที่ทำแต่ไม่เป็นสักอย่าง เอะอะอะไรเนี่ยก็จะใช้แต่หลง ไปรับไปส่ง อยากกินนั่นกินนี่ก็ใช้แต่หลง หลงเป็นแฟนนะ ไม่ใช่ขี้ข้า ฉันถามจริงเหอะ แกเป็นคุณหนู หรือเป็นคนพิการแน่ ถึงได้ทำหาอะไรไม่เป็นสักอย่างอะ แกรู้ไหม ว่าหลงต้องเหนื่อยแค่ไหน ก็เป็นซะแบบนี้ไง อ่อนแอ จนไม่มีใครเขาอยากได้
หลง เรื่องที่หมวยพูดมา จริงเหรอ แล้วทำไมไม่บอกแล้วทำไมไม่พูด
เรื่องแบบนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้ใครเขาสอนหรอกนะ หัดออกไปใช้ชีวิตบ้าง ไม่ใช่ว่าสักแต่จะสั่งคนอื่น
ไปกันเถอะหมวย
หลง หลง นี่มันเป็นเพราะตัวฉันเองเหรอ
เฮ้ย
นี่ จะทำงานแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
พี่เปา
ถึงขั้นยอมก้มหัวให้คนอื่น แล้วทำตัวยากจน นี่แกก็ทำงานแบบนี้มาปีหนึ่งแล้วนะ เหมือนที่บ้านเนี่ยไม่มีเงินให้ใช้ นี่ ถ้าพ่อแม่รู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยคนที่ซวยจะเป็นพี่ไม่ใช่แก แกจะทำตัวแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ นี่พี่ถามทำไมไม่ตอบ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยงั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
แก้ม นี่แก้ม
คุณเป่าครับ เป็นไงบ้างครับ คุณแก้มยอมกลับบ้านไหมครับ
ไม่อะ นี่ไทม์ ช่วยไปสืบมาให้ผมด้วย ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นใคร แล้วก็จัดการซื้อร้านนี้ซะ
ได้ครับ
อ๋อ มีอีกเรื่อง แล้วก็จับตาดูน้องสาวผมไว้ตลอด 24 ชั่วโมงอย่าให้คลาดสายตา ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ย รีบแจ้งผมซะ
ได้เลยครับคุณเปา
หิวจังเลยอะหลง วันนี้เราไปกินอะไรดีคะ
กินอะไรก็ได้หมวย สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ต้องตามใจคุณอยู่ดี
เอ๊ะ นั่นมันอีแกม แฟนเก่าของคุณนี่ ทำไมอยู่ดีๆถึงผันตัวเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนั้นล่ะโอ๊ยหรือว่าจะล้มละลาย กลายเป็นคนโจรสละ หลงคะหมวยว่า หมวยอยากกินร้านนี้อะ ไปกันเถอะค่ะ
เออ จะบ้าหรือเปล่าหมวย ร้านนี้หรูนะ หลงไม่มีตังค์จ่ายหรอก หลงว่า เราไปกินร้านอื่นเถอะ
ทำไมเหรอคะ หรือว่า คุณกลัวว่า คุณไปเจอหน้าแฟนเก่าแล้วเนี่ย ความรู้สึกเก่าๆของคุณจะกลับมา ไหนคุณบอกว่าคุณจะตามใจฉันไงคะ ไปกันเถอะค่ะ รีบมารับออเดอร์สิ ยืนบื้ออยู่ทำไม
ค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะ นี่เมนูค่ะ
อุ๊ย เมนูตกอ่ะ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ
เออ เดี๋ยวผมเก็บให้นะ
ถ้าคุณเก็บฉันไม่กิน
โอ๊ย
โอ๊ย ฉันเผลอเหยียบมือเธอเหรอ อุ๊ย ตายจริง sorry นะ
นี่หมวย คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย คุณทำเกินไปแล้วหรือเปล่า
นี่คุณปกป้องมันเหรอ ถ้าคุณรักมันมากเนี่ย คุณก็กลับไปคบกับมันสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเปล่ามาเสิร์ฟให้ก่อนแล้วกันนะคะ
ใครบอกให้แกไป
นี่หมวย คุณหยุดสร้างปัญหาแล้วรีบสั่งอาหารเถอะ คุณหิวไม่ใช่เหรอ
นี่ คุณหาว่าฉันเป็นตัวปัญหาเหรอคะ ใช่สิ ใครมันจะไปดีเท่าไอ้เด็กเสิร์ฟนี่ล่ะ
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็ไม่ต้องพูดกันอีก
ถ้าคุณออกไป เราเลิกกัน
เกิดอะไรขึ้นคะ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้จัดการของทางร้านเองค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แจ้งดิฉันได้เลยนะคะ ถ้าคุณสองคนมารับประทานอาหาร ทางร้านเราเนี่ย ยินดีให้บริการอย่างเต็มที่ แต่ถ้าว่าคุณสองคนจะมาหาเรื่องพนักงานของฉันแล้วก็ ฉันขออนุญาตจัดการอย่างขั้นเด็ดขาดนะคะ
ฉันก็ยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าฉันจะไม่สั่งอาหาร
ค่ะ แก้ม ถ้ามีอะไรอีกเนี่ย แจ้งฉันได้เลยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ทีนี้คุณสั่งอาหารได้หรือยัง
อืม
เมนูค่ะ
ทำไมเมนูร้านนี้มีแต่ของมันๆถ้าฉันอ้วนอ่ะ ฉันจะทำไงเนี่ย
ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูหน้านี้เนี่ยจะมีแต่ของทอดค่ะ ลูกค้าต้องดูหน้านี้ค่ะ
ไม่มีมารยาท แล้วทำไมฉันต้องเปลี่ยนหน้าเมนูด้วย หรือว่าแกจะหาว่าฉันเนี่ยไม่มีปัญญาจ่าย งั้นฉันเอาทั้งหมด หน้านี้
ค่ะ
หมวย
อาหารครบแล้วนะคะ เฮ้ย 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 ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกฮะ ต่อหน้าฉันแท้ๆหน้าด้าน
หยุดสักทีเถอะหมวย คนที่น่าอายคือคุณมากกว่า
นี่จะหาว่าฉันโกหกเหรอ ได้ งั้นฉันจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียล ว่าพนักงานร้านนี้ ชอบอ่อยแฟนลูกค้า แถมยังมีผู้จัดการ ที่เห็นดีเห็นงามด้วย
ใครมาสร้างความวุ่นวายในร้านของผม
พี่เปา
คุณเป่าคะ คุณเป่ามาที่นี่ได้ยังไงคะ
ผมมาได้ยังไงมันไม่สำคัญหรอก แล้วคุณเนี่ย มาสร้างความวุ่นวายในร้านของผมทำไม
นี่ ร้านของคุณเป่าเหรอคะ
ใช่ ผมเพิ่งซื้อร้านนี้มาเองครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ย ใครบอกว่าจะเอาเรื่องอะไรไปโพสต์ลงโซเชียลนะ
ก็อีนี่นะสิคะ มันเป็นแฟนเก่าของแฟนฉัน แต่สงสัยว่ามันคงจะอิจฉา ที่ฉันเนี่ย มาคบกับแฟนเก่ามัน มันก็เลยบริการฉันไม่ดีอะค่ะ ฉันว่านะคะคุณเป่าถ้ามีพนักงานแบบนี้ในร้านคุณเนี่ย คงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ฉันว่า ไล่มันออกดีกว่าค่ะ
นี่แก้ม ผู้หญิงคนนี้ เป็นแฟนใหม่หลงเหรอ
นี่คุณเป่ารู้จักแฟนฉันด้วยเหรอคะ แต่ก็ช่างเถอะค่ะ นี่หลงแฟนฉันเองค่ะ
แก้ม เป็นแฟนเก่าของหลง ส่วนคุณเป็นแฟนใหม่ของหลงใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้ว ผมว่าผมคงไล่แก้มออกไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านของผม ผมซื้อร้านนี้ให้กับน้องสาวของผม
อะไรนะคะ น้องสาว
ใช่ครับ ว่างๆเนี่ย ก็หัดแคะขี้หูบ้างนะ หรือว่าจะให้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แก้มเป็นน้องสาวคนเดียวของผมแล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้ด้วย แล้วผมจะบอกคุณอีกอย่างหนึ่งนะ แก้มเนี่ย เคยคบกับผู้ชายคนนี้ ส่วนผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็เกาะผู้หญิงกินไปวันๆทำตัวเป็นลูกแหง่ติดแม่ไม่ยอมทำการทำงาน แล้วก็แบมือขอแก้มใช้ไปวันๆ แล้วก็ตอบแทนแก้มด้วยการดูแลเอาใจใส่ แต่ที่ไหนได้ แมงดาดีๆนี่เอง
ไหนคุณบอกว่า อีแก้มเนี่ยมันทำอะไรไม่เป็นไง
ก็ใครใช้คุณมาอ่อยผมมาหวังดีกับผมล่ะ ผมก็เลยเลือกคุณไงทั้งๆที่แก้มเขาเนี่ยดีกว่าคุณตั้งเยอะ
นี่คุณ
เรื่องที่น้องสาวผมไปอ่อยแฟนคุณเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดสินะ
คือ ฉันคงเข้าใจผิดไปเองแหละ
งั้นเรื่องเข้าใจผิดเนี่ยก็คลี่คลายหมดแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ใครกล้ามาล้อเล่นกับแก้มหรือมารังแกน้องสาวของผม ได้เจอดีกับผมแน่ คุณหมวยครับ คุณเนี่ย มีมาตรฐานในการบริการลูกค้าอย่างสูง ในฐานะที่ผมเป็นเจ้านายคุณผมขอสั่งคุณ มาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี้
หมายความว่าไงคะคุณเป่า ฉันอุตส่าห์เรียนมาตั้งหลายปีเพิ่งได้ทำงานในบริษัทตำแหน่งผู้จัดการ แต่ ฉันต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอคะ
พอเถอะหมวย แค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่คุณทำกับแก้มอ่ะ คุณยังไม่พอใจอีกเหรอ คุณทั้งเห็นแก่ตัวเอาแต่ใจขี้อิจฉา วันๆเอาแต่ว่าคนอื่น ผมว่าผมเร็วนะความเร็วของผมอ่ะยังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของคุณเลยมันน่าเบื่อแค่ไหนคุณรู้ไหม
ถ้ามันดีมากเนี่ยคุณก็เลิกกับฉันสิ ดูสิว่าพ่อแม่ของคุณจะว่ายังไง
เราเลิกกันเถอะ